สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ขอนำท่านเข้าสู่การยกโครงสร้างหลังคาศาลาการเปรียญ วัดหลวงเตาบ้านทื่อเจริญตำบลหนองเทพอำเภอโนนนารายจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับผม พบกับช่องมังกรโมบายนะครับผม ก็ตอนนี้รถเครนมาแล้ว4คันนะครับผมแต่ยก เตรียมการไว้แล้ว2คันอีก2คันต้องหาฝั่งหาที่จอด เพื่อให้เข้ามุมเข้าที่นะครับผม รถเครน50ตันรถเครน35ตันรถเครน50ตัน2คัน35 2คันมั้ง ประมาณนี้นะครับผม โครงสร้างหลังคานี้ก็จะมีแต่เหล็ก เกรด A ทั้งนั้นเลยหนาๆทั้งนั้นเลยนะครับผมน่าจะได้อยู่ประมาณ15ตันได้อยู่มั้งเหล็กเนี่ยนะครับ แต่การยกโครงหลังคาขึ้นตั้งบนเสาเนี่ย มันต้องให้ได้ องศาได้ความสมดุลกันถึงจะขึ้นพร้อมเพรียงกันได้เนาะ นะครับผม ก็ตอนนี้ก็ ทีม รถเครนก็กำลังหาที่หามุมอยู่เพราะมันสถานที่ มันก็จะติดต้นไม้ต้นอะไรอยู่ นะครับ กอไผ่มันเยอะ ต้องเตรียมการอีกนานนะครับผม โอ้ยใหญ่เท่าบ้านสองห้องวะเนี่ยเท่าบ้านสองห้องวะ
เอารถมาโกยก่อไฟ
บ้านคำผงอาจจะเท่า โอ้รถเข็นคันนั้นก็มุดเข้ามาอยู่มุมนั้นนะครับ อีกคันหนึ่งสิมาทั้งพี่บ่ เล็กน่าสิได้อยู่ประมาณ15ตันได้ป่ะ
เครนว่า10กว่าตัน
เครนว่า10กว่าเนาะ แต่ประมาณนั้นละมั้ง เพราะว่าที่สั่งมาตอนแรกมันก็จากตันเอง8ตัน เหล็กกลม8ตันเอง อะไรนะครับผม ยังครับยังครับ ไปเที่ยงก็ได้ อย่าเรียก โอ้โห เดี๋ยวมันพลาดช็อตเด็ด มันมีช็อตเด็ดอยู่ ช็อตเด็ดตอนยกขึ้นเนี่ย
ไปเลยไปผู้เดียวกันเลยวะ
รถเครน4คันนะครับผมก็ขอบคุณนะครับ ที่รับชมกันนะครับรถเครน4คันเพื่อจะมายกโครงหลังคาตัวนี้ขึ้นตั้งบนแท่นเสานี่นะครับผม แมคโครไอรถเครนคันนี้50ตัน อีกคันโน้น35ตัน อีกฝั่งโน้น50ตันและอีกคันหนึ่ง อีก35ตันทั้งหมด4คันนะครับผม ก็ไม่รู้ว่า จะได้ยกขึ้นตอนไหนเนาะ เพราะโครงสร้างหลังคานี้ก็ถือว่าทั้งหมด โดยรวมแล้วรถเครนเขาคำนวณแล้วประมาณ10กว่าตัน นะครับ10กว่าตัน ไม่รู้ว่า จะพร้อมเพรียงกันตอนไหนอีกคันยังหาที่เข้าไม่ได้ นะครับ อีกคันยังหาที่เข้าจอดไม่ได้นะครับ เพราะวันนี้ว่าที่อบต.ก็มาตรวจงาน นะครับทั้งหมู่บ้านมีคนลงคนเดียวนะครับผม เพราะบ้านผมก็50หลังคาเรือนเนาะ50หลังคาเรือนมีประชากรมาใช้เสียง180กว่าคนเองนะครับผม อันนี้รถเครนก็เดินทางมาจากศรีสะเกษนะครับผมศรีสะเกษ ทั้ง4คันเขาคิดชั่วโมงละ 8,000 บาท 8,000 4คันก็ 32,000 เอ้ยชั่วโมงหนึ่งมันก็ไม่เสร็จเนาะ ชั่วโมงหนึ่งไม่เสร็จ ได้เป็นแสนนะครับยกขึ้น น่าจะใช่ ครับผมให้เขายกขึ้นเลยขับรถไปจอดขึ้นเลย นะครับแป๊บนึง รอดูก่อนครับผมรอดูก่อน พอดีมีงานเข้าครับผม พอดีมีงานเข้าเดี๋ยวผมจะกลับมาทันหรือเปล่าไม่รู้ ขอให้ผมไปขายข้าวเนี่ยผมจะกลับมาทันหรือเปล่าเนี่ย นะครับ ประมาณ40กระสอบ50กระสอบ เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนะครับผม
ลากเส้นเลย
เดี๋ยวก็มีงานกางเต็นท์อีกโอ้ยวันนี้ทำไมงานเยอะเหลือเกิน นะครับผม วันนี้งานเยอะ อันนี้คือเถ้าแก่โรงสีนะครับผมก็มายืนดูมาตรวจงานเหมือนกัน นะครับนานๆมีงานใหญ่งานยักษ์แบบนี้นะครับ ก็ โครงหลังคานี่ก็เสา18ต้นนะครับผมไม่มีเสากลาง นะครับเป็นทรงรูปทรงไทยเนาะ รูปทรงไทย เขาเรียกทรงอะไรไม่รู้นะครับซื้อแบบ มาก็70,000เฉพาะการออกแบบ หลังคาก็70,000 บาทไอออกแบบตัวศาลานี่ เฉพาะแบบนะครับ กระดาษแผ่นเดียว กระดาษกี่แผ่นน่ะ ก็ส่วนมากก็น่าจะเป็น ไม่เกิน5แผ่นเพราะด้านข้างด้านหน้าด้านหลังด้านอะไร ตามหลักจะมีห้องน้ำด้วยแต่ว่ายกเลิกการทำห้องน้ำในตัวอาคาร นะครับ เอามาแล้วครับ ไม่รู้จะเข้าได้ไหม ก็น่าจะเข้าได้ครับผม น้ำล้างมือเขาเปล่า ขึ้นมานี่ ไม่รู้จะขึ้นได้หรือเปล่า ขึ้นได้ครับขึ้นได้ ถ้าขึ้นได้ก็โอเคครับผม ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผม งานยกโครงสร้างหลังคาครับ